พันปีหลวง ทั้งหมดตรง
ศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมสำนึกในพระมหากรุณา
นีพันปีหลวง คราวละสองท่าน ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สองท่านค่ะ พ้นอย่างหาที่สุดมิได้ การได้มีโอกาสสำคัญ ว่าเราคนไทยโชคดีนักหนาที่ได้เกิดมาภายใต้ร่มบารมีแห่งองค์
รับขันน้ำ ส่งน้ำ ส่งขันน้ำคืน
ร่วมประกอบพิธี และในวันนี้ในการประกอบพิธีถวายน้ำสรงพระ
อาลัยพระสงฆ์สมณศักดิ์ 93 รูป ถือพัดยศเข้าสู่ด้านใน อุโบสถวัดกลาง
ซึ่งจะเป็นส่วนที่สองค่ะ ขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพนะคะ
อาหารอร่อยมาก มีหมอทหารป้อนด้วยนะครับ
และประกอบพิธีลงนามพันปีหลวง น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ด้วยความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้
เออครั้งแรกปี 3 เออแล้วสายมันสั้น สายมันสั้นไป
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รัก สุง รักขณทายะ ติสรเนนะสห วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณัง ปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มาสุขายเวทนายสัมมธัมมาอุปาเทนุปาตาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาสังกิเลสสังกิเลสธัมมาอวิตากวิจารมา ธัมมาเนวเสขานาเสขาปณิตาธัมมาวิจาธัมมามัคคารัมมนาธัมมามาปัจจุบันนาธัมมาอตีตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมนารัมมนาธัมมาปหิตา
จโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยสาชาตปัจจโยอากปัจจโย อาหารปัจจโยอิยุตปัจจโยวิปยุตปัจจโยจโยอวิคตปัจจโย
จะได้เข้าลาดผ้ารองโยงและลาด ขออนุญาตวางผ้าขันซองขาวเข้าหาพระสงฆ์ครับ
Uppādavayadhammino, uppajjitvā
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva มะณิ โชติระโส ยะถา
หลังจากที่ท่านผู้เป็นประธานได้ทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์จำนวน 10 ไตร เจ้าหน้าที่จะเชื่อมพระภูษาโยงกับแพโยง
Vūpasamo sukho.